بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา นะครับได้คุยถึงเรื่องเหตุที่เกิดวิกฤตเหตุที่เกิดบาลาเหตุที่เกิดความเลวร้ายในดุนยาและ จะทำอย่างไร ให้บาลาเหล่านี้ มันหลุดจากดุนยานี้ไปอัลลอฮ์ไม่ให้เกิดบาลาแล้ว อุลามะเขาได้ คัดคัดเอาไว้ ในอัลกุรอานเนี่ยห้าเก้าอย่างด้วยกัน ผมเพิ่งคุยกับพี่น้องมาได้สี่อย่าง เดี๋ยวย้ำอีกหน่อยหนึ่งนะ เหตุที่มันเกิดบาลาในดุนยานี่น้ำท่วมข้าวจะเกี่ยวแล้วก็ฝนตูมลงมาเน่าเกี่ยวไม่ได้ครับพี่น้องไอ้คนที่หว่านไปแล้วก็ท่วม นั่นแหละบาลาทั้งนั้นแหละพี่น้องเหตุอันการที่เราได้เนรคุณต่ออัลลอฮ์และรอซูล ก็หมายความว่าไปแยกไอ้สิ่งที่ อิบนุอับบาสบอกห้ามแยกไม่ได้ อะไรครับ อตีอุลลอฮ์วะอตีอุรรอซูล จงเชื่อฟังอัลลอฮ์ และก็ปฏิบัติตามรอซูลแต่เราแยกทิ้งเสีย อตีอุรรอซูลจัดออกไปเลย เชื่อฟังอัลลอฮ์อย่างเดียว พอตัดรอซูลออกก็ศาสนาก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ขึ้นอยู่กับความรู้สึก พี่น้อง พอขึ้นอยู่กับอารมณ์ขึ้นอยู่กับความรู้สึก อะไรก็ช่าง ที่สมองคิดว่าดีนะที่อัลลอฮ์ดีด้วยมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้มา คนบางคนก็ไปหลอกเขานี่ไง มารออาฮุมุสลิมูนะฮัสนัน ฟะฮุวะอินดัลลอฮิฮัสนุน สิ่งไรก็ตามที่ มุสลิมเห็นว่าดีนะที่อัลลอฮ์ดีด้วย พี่น้องครับ เละสิพอเอาเรื่องราวเหล่านี้มาหลอก คนไม่รู้นี่คนรู้พูดนะ ไอ้มุสลิมที่ว่านี่ไม่ใช่คนหน้าอย่างเรานี่พี่น้อง หน้าอย่างกับบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ในยุคสามร้อยปีโน้น ในยุคพันสี่ร้อยปีโน้น ถ้ามุสลิมคนใดเห็นว่าดีนะที่อัลลอฮ์ดีด้วยพี่น้องทั้งหลายครับซีนาก็ทำได้ ดอกเบี้ยก็กินได้ลักขโมยก็ทำได้ตัดญาติขาดพี่น้องก็ทำได้ก็มุสลิมเห็นว่าดีไงพี่น้องหน้าที่อัลลอฮ์ก็ดีด้วยนี่คือ ผู้รู้ที่เลวนะครับ ได้เอามาครอบผิดขั้นตอนทั้งหลายนะผิดขั้นตอนหมดฉะนั้น อัลลอฮ์ได้อุปมาอุปไมยตำบลหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งอยู่กันอย่างมุตตมะอินนนอยู่กันอย่างสุขสบายพี่น้องไม่มีบาลาไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผลหมากรากไม้ลูกไม้เนี่ย นะครับต้นไม้เมื่อมันออกลูกมาแล้วมันสุกเนี่ยแค่เราเดินเอาตะกร้าทูนหัวเนี่ยเดินผ่านไปลูกไม้เหล่านั้นที่สุกก็จะร่วงลงมาไม่ต้องเก็บเลยอัลลอฮ์ให้ถึงขนาดนั้น อยู่ๆครับฟะกะฟะรอตบิอันอุมิลละ ปฏิเสธต่อเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ ปฏิเสธต่อเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ นะครับก็เรายอมรับไหมล่ะ ทุกอย่างเนี่ย อัลลอฮ์ให้ขอยืมมา เมื่อเป็นของขอยืมมาต้องส่งกลับไหมคำพูดต้องส่งกลับ ลูกเต้าว่ายังไงหลานเหลนว่ายังไงทรัพย์สมบัติว่าไงเงินทองมากมายก่ายกองว่าไง ที่ดินไร่นาไร่ละสามสิบล้านสี่สิบล้านมีเป็นร้อยไร่ ไม่เคยคิดที่จะขาย แล้วก็เอาเงินมาบริจาคช่วยเหลืองานของอัลลอฮ์เลย พี่น้อง ห่วงลูก ห่วงทำไมลูก ฟังสิครับอัลกุรอาน อินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮ์ ผู้ที่กล่าวว่าพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ผู้ที่กล่าวว่าพระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ ซุมมัสตะกอมู กล่าวแล้วก็ยืนหยัด อะไรล่ะครับ อะไรที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นำมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม อะไรที่เป็นข้อห้ามของอัลลอฮ์ละทิ้งโดยสิ้นเชิง ไม่ถามเหตุผลทั้งสิ้นว่าทำไมใช้ทำไมห้ามนั่นแหละครับพี่น้องบ่าวของอัลลอฮ์แต่ทุกวันนี้ เวลาประกอบอาชีพได้รับกับเงินทองมากมายก่ายกอง ไม่เคยคิดที่จะบริจาค พอได้เปิดดูทีวีสักสองนาทีไอ้พวกนี้มีแต่ขอพี่น้อง คนที่พูดคำนี้น่ากลัวเหลือเกินว่า เขาจะจบชีวิตในสภาพที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้ เพราะเป็นคนที่ปฏิเสธต่อเนียมัตที่อัลลอฮ์ให้ไม่เคยหยิบยื่น มักกะยังไม่ไป อุมเราะห์ยังไม่ไปเลยแต่บินย้อนมักกะได้บินไปอเมริกาบินไปอังกฤษ บินไปออสเตรเลียบินไปสวิตเซอร์แลนด์บินไปฝรั่งเศสบินไปได้ เงินของอัลลอฮ์นี่แหละพี่น้อง แต่จะไปมักกะจะไปทำอุมเราะห์ไม่ได้ คนเหล่านี้แหละครับพี่น้อง เขาชื่นชมกับความชั่วของเขา เพราะเขาชินกับความชั่วอันนี้แล้วพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ก็จะกลายเป็นบุคคลที่น่าสงสารอีกกลุ่มหนึ่ง ที่มีแล้วเนี่ยใช้เงินไม่เป็นพี่น้อง ใช้เงินไม่เป็นเพราะไม่เคยอ่านกุรอานอายะที่พูดถึงการที่เราจะต้องบริจาคการที่เราจะต้องช่วยเหลือสังคมนะครับสังคมที่เป็นมุสลิมให้มีการเรียนการสอนในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ขอรับรู้อะไรทั้งสิ้นพี่น้องและไม่ใช่เป็นคนน่าสงสารได้ยังไงพี่น้องทั้งหลาย ถ้าเขายังทรงเป็นคนอย่างนี้ไม่เตาบะตัวไม่อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ไม่ถอนตัวจากความชั่ว เขาอาจจะตายอย่างชั่วร้ายก็ได้ทั้งๆที่ทิ้งมรดกไว้ให้กับลูกหลานไม่รู้กี่ร้อยล้านพันล้าน นะครับ เราเห็นไหมล่ะคนเหล่านี้ก็ยังมีอยู่ในดุนยาพอยังหาดูได้พี่น้องครับนะ ฉะนั้น พอเขา ปฏิเสธ ต่อเนียมัตแล้วอะไรเกิดขึ้นครับพี่น้อง ฟาอาซากอฮัลลอฮุลิบาซัดยู วัลคอฟบิมากานูยัสนาอูนพี่น้อง อัลลอฮ์ ก็ให้เขาได้ลิ้มรส ถึงความหิวความกลัวอันเหตุเนื่องมาจากพวกเขาเหล่านั้นได้กระทำมันขึ้นมาเอง ฉะนั้นพี่น้องครับ ถ้าหากว่าเรา เป็นบุคคลที่ หันหน้ามาตอบรับคำเชิญของอัลลอฮ์ คือคนเนี่ยมันต้องหัด ความดีเนี่ยมันต้องหัดพี่น้องความชั่วไม่ต้องหัดหรอกครับ มันมาโดยอัตโนมัติอารมณ์ในตัวเรามีอยู่แล้ว และมีชัยฏอนมารร้ายมาคู่เคียงเข้าก็จบกันเลยพี่น้องทั้งหลายนี่คือ บรรดาประการที่ มันเกิดขึ้น ในโลกดุนยาในปัจจุบันนี้ อันเนื่องจากว่าเราไม่เคยคิด ในคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูล อ่านกุรอานแล้ว ไม่เคย <coughs> พินิจพิจารณาใดๆทั้งสิ้น พี่น้องก็จมปักอยู่กับการผินหลัง ให้กับศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรญีม วะมันอะอรอดอันซิกรี และใครก็ตามผินหลัง ให้กับการระลึกถึงฉัน ฟาอินนาละฮูมาอีสตันดองกา แน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์บอกฉันจะให้เขามีชีวิตอยู่อย่างคับแค้น พี่น้อง ไอ้คำว่าอัลลอฮ์จะให้เขามีชีวิตอยู่อย่างคับแค้นเนี่ย ไม่ใช่จนตายนะพี่น้อง เปล่าเลย พอสวนทางอัลลอฮ์อัลลอฮ์เตือนแล้วไม่ได้คิดเนี่ย อัลลอฮ์ จะให้เขาอยู่อย่างมีความสุข เงินทองมากมายก่ายกอง แต่เป็นเงินที่ไม่มีบารอกะห์ เป็นเงินที่ไม่มีความจำเริญอะไรทั้งสิ้น พี่น้องก็รู้นี่ ว่าเงินที่ไม่มีบารอกะห์ไม่มีความจำเริญนั้น มันจะหมดไปในเรื่องไหนพี่น้อง มันจะหมดไปในเรื่องไหน ก็หมดไปกับเรื่องที่ไร้สาระเรื่องที่จะไม่เป็นประโยชน์กับอาคิเราะห์เลย และ ถ้าการร่ำรวยของเราและมีพฤติกรรมอย่างนี้ ลูกหลานของคนเหล่านี้น่ะ เขาจะเป็นคนดีไหมผมถามพี่น้อง เพราะเป็นวันมาเป็นคืนมาเป็นเดือนเป็นปีก็คุยกับเรื่องของการท่องเที่ยวไปประเทศนู้นไปประเทศนี้นะครับไปดูโน่นไปดูนี่ในสิ่งก่อสร้างต่างๆนะครับคนเหล่านี้ จบชีวิตไปในสภาพที่ได้รับ การทำชั่วของลูกหลานเนื่องจากเขาไม่ได้ให้ลูกหลานเข้าใจศาสนาครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.